สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ อาจารย์อ่าชื่อชื่ออะไรครับ อาจารย์อุทัยนะครับ เอากิ่งทองใบหยกเนาะ มาใช้กับนาแปลงนี้ นาแปลงนี้คือข้าวพันธุ์อะไรครับ
ไก่ทองคำแปดสิบ
แปดสิบโอ้ มันเขียวนวลเขียวแบบอ่าธรรมชาติเนาะอันนี้เขาเรียกว่าใช้ใบหยกนี่ไร่ละกี่สอบครับ
ผมลองพื้นไปก่อนนั่นก็ไร่ละสองกระสอบนะครับ
ไร่ละสองกระสอบ
ครับ
โอ้โห นี่นะครับ คือไร่ละสองกระสอบก็คืออันทั้งหมดนี้กี่ไร่ครับ
ช่วงนี้หกหกไร่
หกไร่ไร่ละสองกระสอบก็สิบสองกระสอบเลย
ครับ
ปรากฏว่าผลงานเป็นอย่างนี้ ประทับใจไหมครับ
โอเคครับ
อ่าดีอ่าแล้วแล้วที่สำคัญคือผมแปลกเลยคือ มันไม่มีหญ้าสักต้นเลยอ่ะมันเป็นไปได้ยังไงดูคนาข้างๆก็ที่ก็นาข้างๆนะครับ เราไม่ได้ว่าเขาเนาะเออเราเห็นของจริง นี่ครับมันก็รกไปด้วยอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะหญ้านกหญ้าพุ่มพวงลิเก หมอลำนะครับอ่าแล้วก็โปงลางพร้อมเลยอย่างนี้ครบเลย เออข้าวดีดข้าวหางนี่ครับโอ้โหนี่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 เจอแล้ว นี่ข้าวดีดข้าวดีดนี่ข้าวหาง ออกหางเลยครับพี่น้องหน้าเขาเต็มเลย
แต่ว่าตอนผมคุมเลนคุมค่าอยู่
อ่าคุมเคควบคุมมันอยู่
ครับคุมหญ้า
เลยไม่มีหญ้าเลยแล้วก็พวกไอ้ไอ้ไอ้ดีดอีเด้งแล้วก็อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย พุ่มพวง
คุมพวงคุมพวง
อ่าหญ้าพุ่มพวงไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลย
โอ้โห ดูครับนี่คือการรองพื้นนะครับหลังจากนั้นมาข้าวอายุเท่าไหร่ครับถึงได้หว่านอีกไหมหรือว่า
อ๋อก็ช่วงหว่านปุ๋ยครั้งแรกก็ผสม
ฉีด
ผสมไอ้ใบหยกอะผสมกับปุ๋ยที่ได้รับคำแนะนำมาจากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ
ใบหยกกับ อ๋อเอาใบหยกเรามาผสมกับ
ว่า ครับ
อ่าเพราะว่าเราเป็นอินทรีย์เนาะ
ที่ มันก็ไม่เชิงอินทรีย์ฮะก็คือปุ๋ยเคมีแต่ทีนี้เรา
ครับ อ่ากรมพัฒนาที่ดิน
มันมีค่าวิเคราะห์ค่าวิเคราะห์ดินให้ตามค่าวิเคราะห์ดิน
อ๋อเขาให้เราตามค่าวิเคราะห์เลย
ครับเรา
แล้วก็ผสมกับใบหยกไร่ละหนึ่งกระสอบ
มันประมาณครึ่งนะฮะ
อ่าอ่าใบหยกครึ่งครึ่งสอบ
ครับครับ
นี่กี่อ่าไก่ทองคำอ่าแปดสิบนี่กี่เดือนครับ
ใช้เวลาแปดสิบวันก็เกี่ยวได้แล้วครับอีกสามสิบวันก็เกี่ยวแล้ว
เออ อะไรจะเร็วขนาดนั้นน่ะ
ข้าวอายุสั้น ข้าวข้าวพันเบาครับ
ข้าว
เข้า
รุ่น
พันเบา
ไว้แสง
ใหม่เหรอ
พันเบาครับ
ปกติเห็นมีแต่เก้าสิบแปดสิบก็มีด้วย
ครับ
โอ้มีเขาได้ตั้งชื่อว่าแปดศูนย์ก็คือแปดสิบวัน
นี่แปดศูนย์ของไก่ทองคำ อ่า
ครับ
โอ้โหถ้าอย่างนี้ทำนาสามรอบสี่รอบได้เลยนะเนี่ยมันแปดสิบวันเองอ่ะ
เอาไม่เอาเอาแค่สองครั้งก็เหนื่อยแล้วล่ะ
แค่สองครั้งก็เหนื่อยนะครับอันนี้คือได้ดูคลิปลุงเขียวใน YouTube บ้างไหมครับ
เจอบ่อยเหมือนกันครับ
เออเจอบ่อยนะครับนี่ครับชาวนาชาวไร่นะครับลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับวันนี้ก็มากับข้าวฟ่างมังกรน้อยนะครับเป็นช่องรายการของข้าวฟ่าง
ก็ ก็นี่แหละ ดูจากที่ถึงได้ไปโทรหาเนี่ยครับ
อ่าสั่ง อ่าโทรหาแล้วสั่งมาเลย
ครับ
นี่ครับคือปุ๋ยนะครับอ่า ท่านใช้อะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ให้บวกยาหยกเข้าไปกิ่งทองเข้าไปจะได้ผลผลิตอย่างนี้ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง วันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าวกขกขแปดสิบนะครับ วันนี้มาอาคลอง คลองอาคลองสิบสองนะครับคลองสิบสองนะครับ อ่าของอ่าอาจารย์อุทัยนะครับ เป็นข้าการเกษียณนะครับ โอ้โห ตอนนี้ท่านอ่าเอามาใช้ มันแตกต่างกับแปลงข้างๆนะครับแปลงนี้สวยงามมากครับพี่น้องครับ โอ้โหนะครับ ไม่มีข้าวดีดข้าวเด้ง แล้วก็ไม่มีหญ้าแม้สักกระต้นเนี่ยมองไม่เห็นเลยครับพี่น้องดูครับ นี่ครับ โอ้โห นี่มาดูกิ่งทองเป็นทางใบฮอร์โมนทางใบนะครับ แล้วก็ใบหยกทางดินนะครับ เอามาใช้แล้วได้ผลดีนะครับ กับแตกต่างกับนาแปลงข้างๆนะครับ นี่ครับ โอ้โห เขียวนวลเขียว เขียวแบบสู้แดดนะครับ นี่ครับ อื้อหือสุดยอดเลยครับนี่ครับ นี่ครับรายการของลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับ ข้าวฟ่างมังกรน้อย แล้วก็ใบเตยลั่นทุ่งนะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์อุทัยนะครับที่ให้ความ
ขอบคุณค่ะ